สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเมาส์จาก Ajazz นะครับ นี่ก็คือ เอ เจ เจ็ดหนึ่งเก้า Pro นั่นเองครับ เมาส์ตัวนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลยนะ ตอนแรกๆ เพราะว่าปกติผมอะไม่ได้จับพวกเมาส์ Ergo เลยครับ ปกติใช้แต่พวกแบบเนี้ย เอ็ก เอ็ม วัน เงี้ย แล้วก็พวกโซล่าครับ แต่ก็พวกมีโอกาสแบบเห็นมือสองราคามันถูก ผมก็เลยจัดมาเลย เริ่มต้นจากของในกล่องก่อนเลยแล้วกันครับ มันก็จะให้มาเป็น dongle อย่างเงี้ยครับ dongle แปด เค เห็นไหม แปด เค ไหม เออ แล้วมันก็จะมีไฟ ตอนแรกอ่ะ ผมก็งงนะ ไฟไม่ติดด้วย มันต้องกดยังไงเนี่ย มันปุ่มนี้เห็นไหม ปุ่มนี้ปรับโหมดไฟเห็นไหม เออ ไอเรื่องการชาร์จเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะชาร์จไวขนาดนั้น ใช้กับ dongle อ่ะ อาจจะชาร์จสู้ ยู เอส บี ซี ไม่ได้ แล้วเขาก็จะให้สายเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็จะแบบยืดหยุ่นนิดหน่อยนะ ก็พอใช้ได้ ส่วนเรื่องคลิกนะครับ คลิกตัวนี้เขาจะให้เป็นไอสวิตช์อะไรนะ Green Shell White Dot หรอ เออ มันก็ feel แปลกๆนะ แบบว่ามันมันเด้งๆดีอะ แต่คือมันก็ไม่ได้ snappy เท่าไอ พี เอ็ม วัน ที่ผมมีเนี่ย เห็นไหม โอเค เรื่อง scroll wheel นะครับ มันก็จะค่อนข้างลื่นเลยครับ มันจะสัมผัส step ไม่ค่อยได้อะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมชอบแบบมี step step มากกว่า แล้วก็เรื่อง side button นะครับ ก็ผมไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> มันมันก็มันก็เด้งๆดีครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เอาจริงๆ เนี่ย side button เนี่ย ส่วนเรื่องสเปค scroll wheel นี่ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมแกะให้ดู โอเค มาส่วนเรื่อง build quality นะครับ ไอ unit ที่ผมได้มาเนี่ย แม่งโคตรแข็งเลยครับ แบบแรกๆผมก็ไม่คิดมันจะแข็งขนาดนี้นะ มันแข็งกว่าไอ พี เอ็ม วัน ที่ผมมีอีก แข็งมากเลย มันจะแข็งแบบประมาณ เอ็ก เอ็ม วัน เลยนะ ที่ผมมีนะ เอ็ก เอ็ม วัน นี่กดแล้วแบบไม่เข้าอ่ะ อันนี้ก็กดไม่เข้า อันนี้มันก็จะเข้านิดเดียว นิดเดียวจริงๆ โอเค แล้วก็เรื่องเซนเซอร์นะครับ เขาจะให้เป็น สามสามเก้าห้า ปกติแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ feel ต่างจากไอแบรนด์อื่นเท่าไหร่นะ แล้วก็เรื่อง แปด เค เดี๋ยว เออ มันก็ใช้ได้ปกติแหละ เดี๋ยวผมขึ้นกราฟมาให้นะ เดทดีไม่ออกอีก เออ เดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันโอเค มาถึงการแกะด้านในนะครับ เอ่อ ไอ้ scroll wheel เนี่ย ผม ผมมันก็ไม่บอกแบรนด์อยู่ดีเนาะ มันเขียนว่าเป็น เอ่อ อ่านก่อน เป็น F switch อะไรสักอย่างอะครับ สี สีน้ำตาลน้ำตาลเห็นปะ แล้วก็ไม่โฟกัสอีก เอ่อ แล้วก็อะไรอีกอะ ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมเปิด เอาให้ดูอีกเนี่ย เห็นไหม แบบผมไม่แกะนะ เพราะว่าเดี๋ยวแกะแล้วมันใส่กลับไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ เอ ด้านในก็ปกติปกตินะ ด้านใน shell แต่ shell เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้แข็งเพราะ base เลยมันแข็งเพราะ shell เว้ย นี่แหละก็โฟกัสไหม กดมันกดลงยากนะ ผมใช้แรงเยอะมันเลยกดเข้าเห็นปะแต่มันกดยากนะ มันเหมือนของ VGen อะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมแกะ VGen มาให้ดูก่อน เอ่อ มาอันนี้เป็น shell ของ VGen นะ เดี๋ยวกล้องกล้องโฟกัส เออ นะมันบีบนิดเดียวเอง ไม่บีบแรงนะเนี่ย เห็นไหม <laughs> มันก็จะอย่างเงี้ย แต่มันก็แข็งอยู่นะ VGen อะแต่ก็แข็งไม่เท่าอันนี้หรอก นี่มันแบบ บีบไม่เข้า เออ ผมลืมเรื่อง coating ไปเลย <laughs> เดี๋ยว เอ่อ coating มันก็จะไม่มีนะ ผมว่าตัวนี้ไม่มี coating อะไรเลยอะแบบว่า เป็นพลาสติกอะ ไอตอนเล่นเกมปกติมันก็ไม่ลื่นนะ แต่ถ้าเหงื่อออกเงี้ยมันจะลื่นลื่นแฟลตเลยอะ เอ่อเทียบกับ พี เอ็ม วัน นะ พี เอ็ม วัน เนี่ยอันนี้ติดมือเลยผมชอบมาก แต่มันก็ชอบอย่างว่าแหละ ชอบไม่เท่า โอ พี วัน โอ พี วัน แม่งดีจริง อ่าแล้วก็เรื่อง shape เรื่อง shape เนี่ย ผมเห็นเขาบอกว่ามันจะเหมือนทอนนะ แต่จากที่ผมจับมา เอ่อเรียกว่าไงดี ไอ้ hump มันอะ เนี่ย hump มันผมรู้สึกว่าของทอนมันมันเข้ามือกว่า แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีทอนกับตัวนะ อ่าเทียบกับ พี เอ็ม วัน แล้วกัน <laughs> พี เอ็ม วัน มันก็จะเป็นทรงตรงๆอย่างนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะมี curve มากกว่า ไอตอนนิ้วโป้งเนี่ย เดี๋ยวนะ นิ้วโป้งผมก็จะพักได้สบายกว่านะ ผมชอบกว่า เอ พี เอ็ม วัน อีก พี เอ็ม วัน มันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยสำหรับผมอะแต่ถ้ามือเล็กกว่านี้ก็ใช้ได้ ผมมือไซส์สิบเจ็ดสิบครับ โอเค มันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรต้องพูดแล้วเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เออไอช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยบอกตรงๆเลยคือ ผมผมไม่ได้ไม่ว่างนะ ผมขี้เกียจเอาจริงๆ <laughs> เดี๋ยวจากนี้ก็จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ